ก็จะมีฮอทดอกหั่นนะครับ ต้นหอมผักชีหั่นนะครับ ไข่ ดีนะครับ แล้วก็ ต้มน้ำให้เดือดนะครับผม นำข้าวสวยลงในน้ำ ที่เดือดนะครับ น้ำ เดือดได้ที่แล้ว เราก็เตรียม ใส่ฮอทดอกและไข่ลงไปนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ รสดี ถ้ามีคนอร์ก็ใส่คนอร์นะครับ ผมมีรสดีผมก็ใส่รสดี น้ำปลา น้ำตาล แล้วคนให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ ไงครับ น่ากินไหมครับ ข้าวต้มฮอทดอกใส่ไข่นะครับผม เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้ ก็ตามด้วย หอมผักชีที่เราหั่นไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม แล้วก็คนให้เข้ากัน ตามด้วยพริกไทย นะครับ ใครมีพริกไทย ขวดหรือว่าไม่ใช่ขวดก็ใส่ได้นะครับผม แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่นึง แล้วก็เป็นอันเสร็จครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ